เมตร ใช้ช่องทางซ้าย
สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับ ช่องเลาะไปเรื่อยครับ จะพาไปย้อนรอยประวัติศาสตร์ครับ ที่อำเภอศรีมโหสถ
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
จังหวัดปราจีนบุรีครับ ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานโดยเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งโบราณคดี ในสมัยยุคทวารวดี มีการค้นพบรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และสระมรกตครับ ถ้าใช้เส้นทางฉะเชิงเทราก็วิ่งเลี้ยวซ้ายวิ่งเข้ามาปราจีนบุรีครับ พอมายูเทิร์นแล้วจะอยู่ซ้ายมือครับ ยูเทิร์นเสร็จแล้วทางเข้าจะห่างจากยูเทิร์นประมาณ 300-400 เมตรนะครับ พอยูเทิร์นเสร็จก็ชิดซ้ายไปเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาย้อนรอยประวัติศาสตร์ไปด้วยกันนะครับ ยุคทวารวดีนะครับ เป็นสถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องของเรานะครับ ช่องของเราชื่อช่องเลาะไปเรื่อยครับ เป็นการท่องเที่ยวโดยการใช้รถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์นะครับ เป็นการท่องเที่ยวสไตล์บ้านๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเข้ามาถึงด้านในนะครับ โบราณสถานจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ที่จอดรถก็กว้างขวางครับ วันนี้น่าจะเป็นวันเสาร์ด้วยครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนครับครับก็ผมจอดรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปถามเขาว่าอะไรยังไงแบบไหนนะครับ เพราะว่ามีคนนั่งเฝ้าอยู่ตรงทางเข้า ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านนอกครับ ตรงทางเข้าตรงลานจอดรถนะครับ ผู้คนไม่เยอะครับ ค่อนข้างเงียบด้วยซ้ำวันนี้ อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็น จุดที่มาหยิบดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ครับ แล้วก็ มีตู้รับบริจาคครับ ตามแรงศรัทธาครับ เพราะว่าเขาแจ้งว่าด้านในไม่มีดอกไม้ธูปเทียนครับ ทางเข้าก็จะมีป้ายบอก ชื่อสถานที่และความเป็นมาโดยพอสังเขปนะครับ พอเดินเข้ามานะครับ ผมสัมผัสได้ถึงความ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ แต่มีแสงแดดนะครับ แต่ว่าต้นไม้เยอะ ทำให้นึกถึงว่าสมัยก่อนน่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ครับ พอมาแล้วทำให้เรารู้สึก อยากจะศึกษาประวัติศาสตร์เลยครับ ความเป็นมาของที่นี่และคนสมัยก่อน เขาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้อย่างไร เดี๋ยวเรามาร่วมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ในที่ตรงนี้กันนะครับ โบราณสถานแห่งนี้ ตามประวัติศาสตร์อยู่ในยุคทวารวดี มีสถานที่ให้ชมหลายที่ครับ เดี๋ยวเราไป ชมแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับ ตัวฐานปราสาท นี้อยู่หน้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ รอยพระพุทธบาทนะครับ ศาสนสถานแห่งนี้เหลือแค่ฐานนะครับ อาคารหลังนี้โดยสันนิษฐานว่าเป็นอโลคยศาลา ซึ่งเป็นศาสนสถานในโรงพยาบาล ฐานบรรณาลัย กำแพงล้อมรอบและมีโคปุระ โคปุระก็คือทางเข้าครับ จัดอยู่ในศิลปะสมัยบายน พุทธศตวรรษที่ 18 โดยได้พบหลักฐาน เช่น พระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวร และนางปัชญาปารมิตา เครื่องประกอบคานหามที่จัดอยู่ในสมัยบายน และได้พบจารึกบนคันฉ่องสำริด ที่กล่าวถึงชื่อเมืองคือเมืองอวัธยปุระ และ ระบุศักราชตรงกับพ.ศ. 1730 เดินลงมาจากฐานของอโลคยศาลาครับ ฝั่งซ้ายมือก็ จะเป็นทางเดิน แล้วมีที่ลาดนะ ผมดูแล้วเกิดจากการขุดแน่นอน เพราะว่า อายุหลาย ร้อยหลายพันปีนะ ก็มีสิ่ง มาทับถมเป็นเรื่องปกตินะ ผมว่า ให้ดูทางเดินนะครับที่เป็นหินศิลาแลง ซึ่งมันตัดกับหญ้าสีเขียวแล้วอะ ผมว่าความสวยมันอยู่ตรงนี้แหละ น่าทึ่งนะ คนสมัยก่อนนะสามารถ สร้างสรรค์ สิ่งพวกนี้ขึ้นมาได้ ผมว่าเก่งนะ คนสมัยก่อนก็ เก่งตาม ยุคตามสมัยครับ ผมว่า ทางเดินตรงนี้นะครับ เดินตรงมาแล้วก็ เป็นทางเลี้ยวซ้ายขึ้นไปครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ รอยพระพุทธบาทคู่ครับ นี่ บุคคลพิการก็สามารถมาได้ครับถ้าเป็นรถเข็นนะมาได้ครับ นี่ครับ บ่อน้ำกว่าพันปีครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ ตามตำนานเล่าขานมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทคู่ครับ เดี๋ยวเรา มาแล้วก็สักการะบูชาสักหน่อยครับ รอยพระพุทธบาทเป็นปูชนียวัตถุแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธศาสนิกชนสักการะบูชามาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน ตามคติความเชื่อเรื่องเจติยสถานแบ่ง รอยพระพุทธบาทออกได้เป็น3ประเภท 1. รอยพระพุทธบาทเป็น บริโภคเจดีย์เชื่อกันว่าเป็นรอยพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับไว้ให้เป็นที่สักการะบูชา ตามความเชื่อสมัย หลังในลังกาทวีป ระบุว่ามีอยู่5แห่ง แห่งที่1ก็คือเขาสุวรรณ มาลิก ที่2ก็คือเขาสุวรรณบรรพต 3เขาสุมนดก 4เมืองโยนกบุรี 5ริมฝั่งแม่น้ำนำทานที รอยที่2ก็คือรอยพุทธบาทที่บริโภคเจดีย์สมมติเป็นรอยพระพุทธบาทที่จำลองขึ้น จากรอยพระพุทธบาทที่เป็นบริโภคเจดีย์ รอยพุทธบาทแบบที่3ก็เป็นรอยพุทธบาทที่เป็น อุเทสิกะเจดีย์เป็นรอยพระพุทธบาทที่สร้างขึ้น แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อไว้สักการะบูชา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่หน้าพระพุทธบาทคู่ ซึ่งมีความเก่าแก่กว่า 1,500 ปี เชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นบ่อน้ำที่ขุดลึกลงไปในศิลาแลงและมีความสะอาด ไม่เคยแห้ง เชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีการนำไปใช้ในราชพิธีต่างๆและถูกนำมาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์อยู่เสมอ โดยความเชื่อที่เล่าสืบกันมาคือ
ไม่ก็นี่ไง
บ่อน้ำแห่งนี้
แค่นี้พอ
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และ สามารถ นำไป ทำลายพวก คุณไสยมนต์ดำต่างๆและทำให้ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขโชคดีมีลาภ ตามตำนานเล่าขานกันมา ไหนๆก็มาแล้วครับ ตามที่เขาเล่ามาก็ลองดูไม่เสียหายครับ ล้างมือล้างแขนพรม ตามร่างกายครับล้างหน้า ไม่ได้มีอะไรเสียหายครับเรื่องแบบนี้ ลองทำดูเผื่อจะมีโชคมีลาภเขาบ้างนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูน้ำด้านในนะครับ เขาบอกว่าน้ำตรงนี้ไม่มีวันแห้งครับและถูกนำไป ประกอบพระราชพิธีหลายอย่างนะ เป็นบ่อที่ถูกเจาะลงไปในหินศิลาแลง ตอนที่ผมเข้ามาตรงทางเข้าพี่ที่เขานั่งเฝ้าตู้บริจาคอยู่ เขาบอกให้ผมเอาขวดน้ำ มาใส่น้ำไปด้วยนะ เพื่อไป พรมที่บ้านหรือที่รถเราเพื่อเป็นสิริมงคลครับ ก็ลองดูครับ เอาไปฝากเพื่อนด้วย เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกครับ เป็นการขุดนะครับเพราะว่าเมืองเก่าหรือเมืองโบราณ เราจะพบเจอด้วยการขุดเพราะว่าถูกทับถมมาหลายพันปีนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมา ลองมานะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ ครับเดินกลับมาจากสักการะรอยพระพุทธบาทคู่แล้วก็ ตักน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับก็จะมานั่งถ่ายรูปอยู่ ตรงนี้นะครับที่ชื่อว่าอโลคยศาลาซึ่งตอนนี้เหลือแค่ ส่วนฐานนะครับ เชื่อกันว่าเป็น โรงพยาบาลสมัยก่อนนะ สมัยยุค พระเจ้าชัยวรมันที่7ยุคธรวดีนะ ครับ พื้นที่ตรงนี้ก็มีความ กว้างพอสมควรนะครับ ซึ่ง มีทางเดิน มีตัวปราสาท มีบ่อน้ำครับ สังเกตจากต้นไม้นะครับ เป็นร่องรอยการขุด พบแน่นอน จากการทับถมมาหลายพันปี ผมเห็นตรงนั้นมันมีหลังคามุงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดู ว่าตรงนั้นมีอะไร ด้วยความเก่าของโบราณสถานนะครับ เพราะอายุเป็นพันปี ศิลาแลงหรือหินบางที่ ก็จะมีต้นไม้ ขึ้นแทรกมา ตรงช่องศิลาแลงครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นสระน้ำนะครับท่านผู้ชม
อืม
ของทราวดีเขา
แต่ผมมองดูด้านล่างอ่ะ
ในละแวกนี้
มันเหมือนมีน้ำมาจากที่ไหนเหมือนเป็นท่อน้ำด้านล่าง
เขาไม่ได้ใช้อันนั้นเขาให้ใช้อันนี้
อืม
ชาวบ้านอันนั้นไปทำพิธีกรรมศาสนาพุทธหรือพราหมณ์สำคัญ
แต่ผมเจอลุงผมจะถามลุงก่อนนะ
อืม
แต่อันนี้ ชาวบ้าน
ชาวบ้านจะมาตักตรงนี้ไปใช้
เขามันเป็นชุมชนอ่ะ
อ๋อ
เป็นชุมชนเขาใช้ในละแวกนี้
ครับ ขอบคุณครับ
จะใช้อันนี้แหละ
ครับ
มันลึกนั่นน่ะ
ลึกไหม
คือ
อ๋อ
โอ้เยอะ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้เดินเลาะเรื่อยไปเนี่ยคือดูนั่นแหละก็
มันไปไกลขนาดไหนครับเนี่ยข้ามถนนไป
เป็นว่าเป็นอาคารเป็นที่จัดแสดงนั่นแหละ
อ๋อ
ของเขมรนะเข้าไปดู
อืมครับครับครับ
เมื่อกี้ผมได้คุยกับคุณลุงนะครับ ซึ่งคุณลุงนั่งเฝ้าอยู่ที่รอยพุทธบาทและบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งคุณลุงก็ได้ให้ข้อมูลเป็นประโยชน์กับผมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าจริงๆถ้าผมมีเวลามากกว่านี้ ถ้าได้คุยกับคุณลุง แกคงจะเล่าอะไรดีๆให้ผมฟังเยอะครับ น่าเสียดายครับที่ว่าเจอกัน มีเวลาแค่นิดเดียวเองครับ ตรงนี้เป็นเนินดิน ที่อยู่ระหว่างสระมรกตกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมถามคุณลุงที่บ่อน้ำที่มีหลังคาเมื่อกี้ คุณลุงเขาบอกว่า น้ำมันมาจากสระมรกตฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งที่สระมรกตอ่ะ เขาจะไว้ทำพิธีทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูพวกนี้ครับพวกพุทธหรือเปล่าไม่แน่ใจเลย แต่ว่าตรงเนี้ยชาวบ้านจะมาตักตรงเนี้ยไปใช้กันชุมชนสมัยก่อนนะครับ ครับผมข้อมูลบางช่วงบางตอนอาจจะไม่ได้ถูกต้องที่สุดนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอ หรือโต้แย้งได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ ผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามการสนับสนุน กัน นะครับ ขอบคุณจริงครับ ขับขี่ปลอดภัยทุกคนครับ มีความสุขทุกการเดินทางครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ